ขอเจริญสุขสวัสดี กับพุทธบริษัท ญาติโยมทุกท่าน ปีนี้เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งถือว่ากำลังจะหมด ปีเก่า ซึ่งหมดปี ปีม้าเรียกว่าปีมะเมีย ซึ่งปีนี้ก็รู้สึกว่าผ่านไปรวดเร็วมากคงจะเป็นเพราะว่าม้าวิ่งเร็ว เลยต้อง รีบเข้าสู่ปีหน้าคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นปีมะแมนะก็เข้าเป็นพุทธศักราชใหม่ ในเมื่อก่อนๆนี้พวกเรามักจะพูดคำว่า นิยมกันมากพูดกันติดปากว่าเป็น โลกาภิวัตน์คือโลกที่ต้องก้าวสู่ความเจริญ มีการพัฒนา กันมากมายนะ พวกเราก็คอยวิ่งตามสิ่งเหล่านั้นไปด้วยเรียกว่าโลกาภิวัตน์ คำว่าภิวัตน์ก็คือมาจากคำว่าวัฒนาหรือพัฒนาคือทำให้มีขึ้นทำให้มีขึ้นทำให้มากขึ้น ทำให้ เจริญขึ้น เขาเรียกว่าพัฒนาโลกแห่งการพัฒนา ปัจจุบันนี้พอเรารู้ว่าโลกได้พัฒนาไปแล้วพวกเราก็มักจะ ไม่พูดถึงแล้วคำว่าโลกาภิวัตน์ ปัจจุบันนี้เราหันมาเป็นการพัฒนาตัวเอง มุ่งความเจริญแก่ตัวเอง ดังนั้นในปีส่งท้ายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ พุทธบริษัทของเราทุกท่านส่วนใหญ่มุ่งความเจริญในเรื่องของการเจริญจิตภาวนา เจริญในเรื่องของการทำบุญกุศล มักจะนิยมเรื่องการเข้าวัดสวดมนต์ แล้วก็สิ่งที่ ถือปฏิบัติกันมาหลังจากที่โลกได้ วิวัฒนาการไปแล้วก็คือพวกเรานิยมที่จะมีการสวดมนต์ ข้ามปี ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะหมด ช่วงของการ เป็นส่งท้ายปีเก่าที่เราจะต้อนรับปีใหม่ เราก็จะสวดมนต์เพื่อให้เกิดความเจริญแก่ตัวเอง เราก็จะสวดมนต์ไปถึงปีหน้าเพื่อให้ปีหน้าของเรามีความเจริญดังนั้นความสุขที่พวกเราอยากจะได้ความหวังที่พวกเรามีว่าเราจะได้รับความสุขความเจริญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีหน้าเป็นปีมะแม่ ปีมะแม่ก็คือปีแพะ ปีนี้เป็นปีม้าม้าตัวใหญ่ขายาววิ่งเร็วเลยหมดเร็วหมดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปเร็วมากบางคนนึงบอกว่าเอ๊ะอะไรเพิ่งปีใหม่แบบแบบตอนนี้จะเป็น สิ้นสุดปีอีกแล้ว ดังนั้นเมื่อพวกเราทั้งหลายมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองไม่ต้องไปวิ่งตามโลก บัดนี้พวกเราทั้งหลายได้มาร่วมกัน คิดที่จะสร้างความเจริญให้กับตัวเองทุกคนหวังความเจริญหวังความสุข ในปี หน้าต่อไปดังนั้นทุกคน นอกจากการสวดมนต์ข้ามปีแล้วการสวดมนต์คือทำให้เรามีสมาธิแล้วก็มีสติมีความสงบมีความเยือกเย็นขึ้นดังนั้นพวกเราทุกคนจะขาดเสียไม่ได้ถ้าใครจะหวังความเจริญต่อไปในภายภาคหน้าก็คือต้องมีสติเรียกว่าสติโมสทาพัทธัง คน มีสติ มีความเจริญทุกเมื่อ คำว่าคนมีสติก็คือคนที่ตื่นตัวตื่นใจอยู่เสมอ มีหลักเกณฑ์มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า ย่อมเป็นคนที่ไม่ประมาท เมื่อมีความไม่ประมาทอยู่ในตัวการกระทำสิ่งใดก็ย่อมมีระเบียบมีกฎเกณฑ์มีแบบแผนมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า ปฏิบัติสิ่งนั้นไปเป็นตามลำดับขั้นตอน บุคคลที่ทำอย่างนั้นดำเนินตามลำดับขั้นตอนอย่างนั้นก็ย่อมทำอะไรไม่พลั้งพลาดไม่ขาดสติไม่เผลอเรอไม่หลงลืม การงานที่ทำวาจาที่พูด สิ่งใดที่คิดไว้ ย่อมประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ถ้าพวกเราทั้งหลายร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีเพื่อให้เกิดมีสมาธิมีสติ มีสมาธิตั้งมั่นแล้วก็มีสมาธิมีสติคอยยั้งคิดฉุกคิดและขบคิดเพื่อที่จะดำเนินชีวิตให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกคนก็จะมีความสุขความเจริญความเจริญพึงหวังได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในปีแพะของเหล่านี้ อาตมาก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกท่านที่หวังความสุขความเจริญในปีแพะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยการเจริญพุทธมนต์ข้ามปีด้วยการตั้งสติมีสมาธิแล้วก็อาจจะได้ดำเนินชีวิตของตนได้ให้อยู่ได้อย่างมีความสุขในสังคมบ้านเมืองของเราซึ่งหลังจากนี้ไปบ้านเมืองของเรานั้นจะมีความเจริญรุ่งโรจน์ขึ้น ไม่ไม่น้อยกว่า เก้า ปีเดินทางไปข้างหน้าดังนั้น เป็นเวลาเป็นโอกาสที่พวกเราจะได้ฉบฉวยความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมเกิดจากการสวดมนต์ก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุข มีความเจริญการเจริญที่เกิดจากการมีสตินั้นเป็นความเจริญที่มีประสิทธิภาพดังนั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมความปรารถนาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทุกประการขอเจริญพร